สวัสดีครับ ผมอู้ HybridCar นะครับ วันนี้ก็อยู่กันที่อู่ไฮบริดนะครับ ก็วันนี้นะครับด้านหลังนะครับเป็นรถ Toyota Camry Hybrid อ่า เป็นโฉมตัวปี สองพันสิบ นะครับ โมเดล เอ เอช วี สี่สิบ ก็ได้ทำการเข้ามาตรวจเช็คนะครับ แล้วก็พบเกี่ยวกับเรื่องไฟเตือนที่หน้าจอว่าเช็ค Hybrid System นะครับ หลังจากที่ทำการตรวจเช็คนะครับ ก็ พบเกี่ยวกับอาอาการเกี่ยวกับเรื่องแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับ เสียนะครับ ก็ทำการ รื้อนะครับ เพื่อจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ เดี๋ยวจะพาชมนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวสำหรับลูกค้าที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับ อยาก
อันนี้คือรุ่นใหม่
อ่าต้องการอยากจะเปลี่ยนใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะครับว่า แนวทางของรถรุ่นนี้มีวิธีการไหนบ้างครับ นอกจากเปลี่ยนนะครับ ก็อันนี้เราให้ดูนะเป็นของใหม่นะครับ แกะกล่องนะครับ อ่ะก็ดูนะครับจากตัวแกะกล่องออกมานะครับ ตัวแบตเตอรี่ลูกใหม่นะ อ่ะเดี๋ยวยกออกมาเลยดีกว่าครับ ของของแท้เบอร์อ่าเป็นของแท้แกะกล่องสังเกตนะครับ แบตเตอรี่เนี่ย มันจะไม่มีการแกะเซลล์มาแบบนี้นะครับอ่าวันนี้ให้ดูก่อน อันนี้เดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องการซ่อมนะ เพราะว่าที่ของเราจะมีเรื่องเกี่ยวกับซ่อมด้วยด้วยแบตบิวนะครับ อ่าอันนี้เดี๋ยวพูดถึงเรื่องของใหม่ก่อนนะครับ ก็สำหรับแบตเตอรี่ใหม่นะครับ สังเกตนะครับ อ่าอันนี้ถอดออกจากรถลูกค้านะครับ อ่าที่ต่างกันก็คือชุดนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดช่วยเปิดฝาออกให้หน่อยครับ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบนะครับ ว่าแบตเตอรี่ลูกใหม่เนี่ยที่เบิกมานะครับ มันจะมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ ระหว่างแบตที่ติดรถมานะครับ กับแบตเตอรี่ ลูกใหม่นะ เดี๋ยวผมจะพาให้ดูนะครับอ่ะอันดับแรกก็ดูเรื่อง <coughs> ปลั๊กนะครับ มันจะเป็นปลั๊กมากับ ตัวแบตนะครับ แกะ ต้องแกะออกอย่างนี้นะก็คืออันเก่าเราไม่ได้ใช้อันเก่าเลยนะ เราจะใช้ชุดใหม่ อันนี้ที่เราเปิดเราต้องการเปิดให้ดูนะครับว่า แบตเตอรี่ <coughs> รุ่นใหม่นะครับ ความแตกต่างระหว่างตัวเซลล์เนี่ย ที่ตัวแบตอะหน้าตามันจะเหมือนกับตัว อันเก่าหรือเปล่านะ สำหรับแบตเตอรี่แท้นะครับ ในล็อตใหม่ๆนะครับ ตัวเซลล์เนี่ยมันจะเป็นรุ่นใหม่แล้วเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้เห็น นะครับใครเปลี่ยนก็ให้สังเกตจุดนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่า เราจะดูยังไงและสังเกตยังไงนะครับ ว่าแบตเตอรี่เนี่ย เป็นของแท้วิธีสังเกตนะครับ อันดับแรกก็คือไม่มีการมาประกอบนะครับก็คือเป็นเป็นเซลล์ที่มาใส่มายกถาด พร้อมที่จะยกติดตั้งก็คือต่างกันแค่ชุดอุปกรณ์กล่องควบคุมแล้วก็ชุดรีเลย์นะครับ อ่ะอันนี้ผมเปิดให้ดูแล้วเดี๋ยวเปิดลูกเก่าด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวให้ช่างเขาเปิด ในส่วนเรื่องสายไฟนะครับพวก busbar พวกนี้นะครับก็จะเป็นชุดใหม่หมดเลยนะครับจะไม่มีการใช้อันเก่านะครับ อ่ะเห็นไหมก็คือ busbar ตรงเนี้ย พี่สูแกะให้หน่อย อ่ะแกะให้ดู อ่ะสังเกตสังเกตไหมครับมันจะมีตัวทองแดงมาให้ใหม่นะ เดี๋ยวเปิดเก่าเลยครับ แล้วก็เป็นพวกอ่าท่อระบายไอนะครับแล้วสังเกตนะ ช่องแบตเตอรี่นะครับ จะเป็นรุ่นใหม่นะครับจะมีฝาปิดแบบนี้นะถ้าเป็นของแท้นะครับ คือถ้าไม่มีฝาปิดแบบนี้นะก็คือว่าสันนิษฐานเลยครับเป็นแบตปีเก่าเพราะหลังจากปีสองพันสิบสองมาเนี่ย เขาตัวทาง TOYOTA เนี่ยเขาจะใช้เป็นแบตแบบฝาปิดลักษณะเป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆฝาปิดอย่างนี้นะรุ่นเก่าเดี๋ยวกำลังเปิดให้ดูว่ามันต่างกันยังไงนะครับแล้วก็สังเกตตัวนี้เลยครับ ประเด็นสำคัญคือตรงนี้นะครับ อ่าที่ผมชี้อยู่นะ มันจะเรียง number กันนะครับถ้าเป็นของแท้นะอ่าอันนี้บอกเขาเลยนะครับสำหรับคนที่ ใช้รถไฮบริดอยู่ต้องรู้นะครับถ้าแบตเตอรี่คุณเนี่ยแท้ไม่แท้ ดูจากตรงเซลล์นะครับจะต้องเรียงกันเลยเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง นะครับอ่ามันจะก็จะเรียงเรียงเรียง เรียงแบบว่า ตามสเปคนะครับ อ่ะให้ดูสังเกตนะวิธีนี้นะครับ ในส่วนนี้ก็คือจะใช้ของเดิมนะครับพวกกล่อง ตัวแปลงไฟนะครับแล้วก็ตัวชุดรีเลย์แล้วก็กล่องควบคุมนะครับ เดี๋ยวเราจะย้ายตัวชุดนี้เข้าไปติดตั้งกับแบตลูกใหม่ ในส่วนแบตลูกใหม่มันก็จะมา ถาดฝาครอบเซลล์สายไฟนะครับ แล้วก็ปลั๊กชุดใหม่นะครับ เดี๋ยวดูปลั๊กที่ใช้ผ่านการใช้งานมานะครับเดี๋ยวลองดูกับตัวบัตรบาร์ทองแดงนะครับ นี่เปิดกันให้เห็นนะครับเห็นเห็นเลย อ่ะระหว่างนี้รอเดี๋ยวดูตัวรถก่อนคันนี้เป็นปีสองพันสิบนะครับเลขไมล์อยู่ประมาณแสนเจ็ด น่าจะเป็นแบตลูกที่ อ่าลูกค้าอาจจะมีการเคลมมาก่อนหรือเปล่าว่าโดยเฉลี่ยมันจะอยู่ประมาณ ห้าปีถึงหกปีนะครับต่อลูกถึงแม้ว่าการรับประกันเงื่อนไขของ TOYOTA อาจจะบอกว่าสิบปีก็เป็นไปได้ครับอาจจะมีการเคลมเกิดขึ้นก่อนถ้าเช็คจากประวัตินะครับ ถ้าใครจะซื้อรถรุ่นนี้นะครับแนะนำให้เอาเลขตัวถังรถนะครับไปเช็คข้อมูลที่ศูนย์ TOYOTA ก่อนนะครับจะได้รู้ว่ามันมีการเปลี่ยนแบตมาหรือเปล่านะครับถ้าไม่มี ก็ถือว่าน้อยมากครับว่า จะรอดถึงสิบปีนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือผมจะดูให้ดูนะแบตเตอรี่สตาร์ทนะบางคนไม่รู้อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะ พ่วงแบตตรงนี้ก็ได้หรือด้านหน้าก็ได้นะครับสำหรับรถรุ่นไฮบริดตัวนี้นะครับอันนี้จะเป็นช่อง อ่าระบายความร้อนตัวแบตนะครับมันจะมีท่อ แบตจะอยู่ตรงนี้นะอันนี้ผมรื้อมาแล้วก็จะเห็นความ มีฝุ่นพวกอะไรพวกนี้เยอะอยู่เหมือนกันอ่ะภายใน อ่า
มีฝั่งนี้
แล้วก็ เศษฝุ่นเศษผงอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราจะดูดทำความสะอาดนะครับ เพราะว่า ดู ฝุ่นเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะคันนี้แล้วก็ตัวพัดลมเนี่ยครับเดี๋ยวจะเป่าทำความสะอาดอันนี้เป็นพัดลมที่เป่าแบตเตอรี่นะดูสภาพเลยครับ อ่าสำหรับใครที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่แบตยังไม่เสียหรืออะไรก็ อ่าสักปีหนึ่งก็หมั่นถอดมาตรวจเช็คหรือเป่าล้างความสะอาดตัวมอเตอร์พัดลมตัวนี้นะเพราะว่าซื้อใหม่ไม่มีมานะครับ ก็สำหรับ อ่าตรงนี้ก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังนะครับเป็นเกี่ยวพวก สายไฟนะครับแรงสูงนะครับเส้นส้มๆนี่อย่าอย่าไปจับหรืออะไรนะครับเพราะว่าอย่างที่ช่างเขาทำจะมีการพันสกอตเทปไว้นะครับ แล้วการถอดจะต้องถอดตัว สวิตช์บริการตัวนี้ออกก่อนนะครับก่อนจะแกะแบต ตัวนี้จะอยู่ถึงที่แบตนะครับ ไม่งั้นเรารื้อแบตเตอรี่ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็บอกไว้คร่าวๆนะครับเพราะลูกค้า ไม่แนะนำให้ไปรื้อเองนะครับ
เนอะ บึ้มเลย
อ่ะสำหรับ ที่เราเนี่ยเปลี่ยนเนี่ย เรารับประกันยังไงนะครับ เรารับประกันให้สองปีนะครับ ราคารวมติดตั้งนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เก่าเราก็รับเทิร์นให้นะครับ ส่วนราคาก็ เดี๋ยวจะลงไว้ให้นะครับแล้วก็สอบถามเข้ามานะครับ อ่ะเดี๋ยวระหว่างรอ ผมจะพูดถึงเรื่องเซลล์นะครับ ว่า ความแตกต่างนะครับ อันนั้นเป็นชุดแบตที่ซ่อมเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะครับเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนเพราะว่าที่เราซ่อมด้วยเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ด้วยนะครับ ซ่อมก็มีรับประกันตั้งแต่ปีหนึ่งถึงสิบแปดเดือนนะครับ เปลี่ยนใหม่แกะกล่องแบบนี้รับประกันสองปีนะครับ สำหรับลูกค้าที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่ก็มีสองแนวทางนะครับใหม่ ยกลูกนะครับ แกะกล่องนะครับมายกชุดเลยนะครับ เดี๋ยวไล่ถึงเรื่องการขอเปิดเลยครับ
เลยน็อตเลย
เปิดกันให้เห็นเห็น ก็เปลี่ยนใหม่ก็สามารถนั่งรอรับได้เลยนะครับนี่ลูกค้าก็นัดหมายมาแล้วนะครับ ไม่ต้องทิ้งรถนะครับ ประมาณสักสองชั่วโมง ลูกค้า นำรถกลับ ได้เลยนะครับแล้วก็มาที่เรามีห้องรับรองนะครับ อ่ะเห็นไหมครับเปิดมาแล้วเป็นไงครับความแตกต่างระหว่างเซลล์แบตเตอรี่ ดูกันเห็นเห็น ถ้าไปเปลี่ยนแบตใหม่แล้วได้เซลล์แบบนี้มานะครับ แสดงว่าคุณ ไม่ได้ใช้แบตเตอรี่ของแท้นะครับ แบตเตอรี่ของแท้นะครับ ดูความแตกต่างนะครับ อ่าแบตเตอรี่ของแท้จะเป็นสีนี้นะครับและเป็นหน้าตาแบบนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าไม่ใช่แบบนี้นะครับ ไม่ใช่ของแท้นะครับ ดูกันไว้จะๆเลยครับแบบนี้เลย นะครับสังเกตดีๆเลยว่า อ่ะเดี๋ยวยกไปใกล้กับลูกนี้เลย ตอนนี้ก็จะมีฝุ่นมีอะไรอยู่ นะครับ ห่างกันให้เห็นเห็นเลยอันนี้เป็นการถอดไปแล้วสังเกตที่ตัวแบต มันจะต่างกันเห็นไหมครับ อ่า ดูใกล้ๆเลยครับครับรุ่นใหม่จะเป็นอย่างนี้ครับ นะครับ อันนี้เป็นลักษณะเซลล์รุ่นเก่าเหมือนที่เราถอดออกจากรถ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังว่า ในกรณีที่เราขับขับอยู่แล้วเจอแบตเสียจะทำยังไงแก้ไขสถานการณ์ยังไงนะครับ อ่ะก็อันนี้เดี๋ยวพาดูนี้เห็นอะไรบางอย่างผิดปกติเห็นคราบน้ำน้ำกรดนะครับที่ไหลออกมานะครับ อ่าเห็นไหมครับ ค่อนข้าง เดี๋ยวดูขั้วหน่อย
น้ำมาจากไหน
เป็นไงครับ
น้ำ
เขียวเลยเดี๋ยวดันแบตไปนู้นนะครับ
กดมาจากไหน
อ่าน้ำกรดกันก็คือออกมาจากตัวขั้วเนี่ยครับ อ่าออกมาจากตัวขั้วนี้แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือช่องตรงนี้ครับจะเป็นรูระบายไอนะครับ มันก็จะลงไปข้างล่างนะครับเนี่ยครับจะมีท่อด้านนี้ครับมันจะระบายระบายไอ สังเกตนะครับถ้ามันใช้งานไปแล้วเนี่ย นะครับ มันจะเป็นตะกันขึ้น กับแบตใหม่นะครับลองดู
อืม
แบตเริ่มเสื่อมสภาพนะครับน้ำกรดมันก็จะเริ่มดันออกมา อ่ะในส่วนของเรื่องแบตใหม่จบนะครับ เปลี่ยนใหม่ก็สำหรับรถที่ใช้ใช้ต่อนะครับยาวๆสบายๆ สี่ถึงห้า ปีนะครับแนะนำแบตใหม่นะครับ อ่ะส่วนในเรื่องของการซ่อมนะครับ การซ่อมของเราเนี่ยไม่ใช่เป็นการเปลี่ยนช่องนะครับบางที่ถามเรามาว่า ที่นี่ซ่อมยังไงนะครับ ของเราซ่อมเนี่ยเราเป็นการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของลูกค้าเซตเดิมเนี่ยอันเนี้ย นะครับมันก็จะเหมือนลักษณะของใหม่แหละเพียงแค่ว่าเราใช้เซลล์ rebuild นะครับเป็นเซลล์ที่ผ่านการคัดแยกออกมาแล้วที่ยังใช้ต่อได้นะครับคุณภาพอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอานำไปใส่นะครับแล้วอันเก่าเราจะคืนลูกค้านะครับอันนี้เป็นเซลล์เก่าที่ถอดมานะครับ อ่าอันนี้ลูกค้าเลือกรับประกันนะครับมีตั้งแต่หนึ่งปี กับปีครึ่งนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ราคาไม่เท่ากันนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ของเราไม่มีการเปลี่ยนเป็นช่องนะครับ ซ่อมเป็นเซลล์ได้ไหม เสียเวลาครับ ไม่ซ่อมครับ
อะไรคือเป็นเซลล์
อ่าอันนี้ครับจะเรียกว่าเซลล์นะครับ อ่า ถ้าดูในรถเนี่ยหรือใน Data มันจะบอกว่าทั้งหมดเป็น สิบเจ็ด ช่องนะครับ หนึ่งช่องมันจะมีสอง สองแบตเตอรี่อยู่สอง สอง อ่า สองเซลล์นะครับ อ่า ก็ทีนี้เวลาบางที่เขาอาจจะทำเนี่ย อ่า อาจจะช่องไหนเสียเปลี่ยนช่องนั้นนะ ของเราไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับ
เปลี่ยนหมด
เราเปลี่ยนใหม่หมดครับ
เลย หมดเลยยกใหม่
เพราะอะไรครับ เรา เราไม่มีการมานั่งเปลี่ยนเป็นช่อง เพราะว่าในการรื้อแต่ละครั้งนะครับ อ่า มีการรื้อค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็แล้วการเปลี่ยนแบบนั้นเนี่ย มันใช้งานไม่ได้นาน เนื่องจากว่ามันเป็นการเปลี่ยนเนี่ย เปลี่ยนเป็นช่อง พอเวลาใช้ไปเนี่ย ช่องที่เราเปลี่ยน สมมุติวันนี้เราเปลี่ยนไปสี่ช่อง ใช้ไปสักพักหนึ่งประมาณสักเดือนหนึ่ง ไอ้ช่องด้านข้างเนี่ย มันก็เสียอีกนะครับ มันก็จะไล่เสียเสียเสียอย่างนี้ จนลูกค้าต้องเข้ามาแก้เข้ามาแก้นะครับ วิธีนี้นะครับ ไม่เอาครับ เหนื่อยครับ
มาบ่อยๆ
นะครับ สำหรับใครที่ชอบวิธีนี้ก็ก็ลองดูครับ ราคาถูกลองถามให้ดีก่อนนะครับ
แต่เสียเวลานะ
และส่วนในการเปลี่ยนเนี่ย เราก็จะเปลี่ยนเลยนะครับ ไม่มีจะซ่อม อันนี้คือลูกค้านะ ถ้าไม่คืนก็ฝากเราทิ้งได้นะครับ หรือเอาไปรีไซเคิลแล้วว่ามันหมดสภาพมันใช้ไม่ได้อยู่แล้วครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะซ่อมนะครับ หรืออยากจะเปลี่ยนใหม่นะครับสำหรับซ่อมเนี่ยเหมาะกับใครเหมาะสำหรับลูกค้าที่ต้องการจะใช้ชั่วคราวหรือทำขายนะ ผมบอกนี้เลยนะครับ ถ้าจะใช้งานต่อจริงๆยาวๆเนี่ยไปเล่นของใหม่ครับ อยู่ได้นานกว่าทนกว่าครับ แล้วแบตเตอรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ อ่า ก็คือข้อดีข้อเสียนะครับ โอกาสเสียในการซ่อมอ่ะมันก็ต้องมีอยู่แล้วครับ มันอาจจะไม่ครั้งเดียวจบนะครับ บอกตรงนี้เลยนะครับ ต้องรับตรงนี้ให้ได้ด้วยนะครับ อาจใช้ไปเซลล์มันอาจจะ error นะครับ ต่อให้เราเปลี่ยนทั้งโมดูลนะครับ มันก็อาจจะมีบ้างนะครับ แต่อย่างน้อยก็ยังจะชัวร์กว่า เพราะว่าในการขึ้นใหม่ทั้งโมดูลเนี่ยทั้งเซตเนี่ยมันต้องมีการ rebalance ก็คือแบตเตอรี่มันจะต้องมีค่าที่สมดุลหรือว่า balance กันครับถ้าไปเปลี่ยนเป็นช่องเนี่ย โอกาสที่มันจะ balance กันเนี่ยไม่ได้แน่นอนนะครับ ใช้ไป อี ซี ยู มันจับได้นะครับ ไฟโชว์เช็คไฮบริดขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ หรือรายละเอียดที่ต้องการเพิ่มเติมนะครับ อยากจะถามเข้ามานะครับ ก็ยังไงฝากลิงก์ด้านล่างไว้นะครับ หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะลงรายละเอียดไว้ให้นะครับ อ่า ที่นี่จะทำเฉพาะแบตแท้นะครับ ไม่มีแบต
จริง
ประเภทอื่น จีน อ่า เพราะอะไรมันก็จะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับที่เคยเจอ คือแบตเตอรี่ของแท้ถามว่าเวลามันเสื่อมเนี่ยค่ามันอาจจะ drop ลงนะครับในบางเซลล์นะครับ แต่ในกรณีที่จากประสบการณ์ที่เคยทำมาเนี่ยแบตเตอรี่ที่ไม่ใช่ของแท้เนี่ย อ่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่หน้าตาไม่ใช่แบบนี้นะเวลามันเสียเนี่ยโวลต์มันตกหาย หายไปหมดเลยหนึ่งช่องรถคุณก็สตาร์ทไม่ติดละ อย่างน้อยแบตเตอรี่ที่เป็นของแท้เนี่ยโวลต์มัน drop ลงไฟเช็คโชว์รถยังพอขับได้นะครับข้อแตกต่างก็คือคุณยังพอขับหาที่ซ่อมได้นะครับแต่ถ้าคุณไม่ได้ใช้แบตแท้นะครับ โอกาสโชคดีโวลต์มันตกโอเคคุณก็ยังขับได้แต่โอกาสถ้าโชคไม่ดีเนี่ย โวลต์มันหายไปหนึ่งบล็อกรถคุณก็สตาร์ทไม่ติดแล้วครับ อ่าทำไมเราถึงกล้าพูดอย่างนี้เพราะเราเคยเจอนะครับอ่าแบตเตอรี่ที่เป็นสีฟ้านะครับ ผมบอกให้อย่างนี้เลยนะครับที่เป็นเซลล์สีฟ้านะครับ อ่าเป็นช่องสีฟ้าที่ไม่ใช่ของแท้เนี่ย
เซลล์สีฟ้า
มันอาจจะใช้แค่ประมาณสิบห้าก้อนเพราะว่าก้อนมันจะใหญ่กว่า นะครับ เวลาเสียเนี่ยก็ต้องไปดูนะครับแล้วว่ามันจะใช้ได้นานได้ทนเท่าของแท้มันเป็นไปไม่ได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าของแท้ยังไงมันก็ทนกว่าอยู่ดีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ อ่าไว้เป็นสำหรับแนวทางสำหรับใครที่จะใช้รถยนต์ไฮบริดนะครับก็ศึกษาดูให้ดีครับเราก็ไม่ได้บอกว่าเราดีที่สุดนะครับแต่ว่าจากประสบการณ์เนี่ย เราเจอมาแล้วเราแก้ไขยังไงซ่อมยังไงแล้วทำให้เกิดปัญหาน้อยที่สุดนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ผมอู้HybridCarนะครับประเทศไทยขอบคุณมากครับ